ฝั่งนี้มัน เร็วเลย น้องปูนฉันกลับแล้วนะกลับ
ไงลูก
ฉันไม่ได้กลับอำนาจหรอกกลับอำนาจพรุ่งนี้
ฮัลโหลป้าอา
จ้า
ป้าอาอยู่ไหนอ่ะ
บ้านทำไมเงินอยู่ไหนอ่ะ
เงินอยู่นี่เงินอยู่นี่เหมือนกัน
อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อะไรเนี่ยใครโยนบอลมาใส่วะ
สอบเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครูปล่อยแล้ว
เอ้ยรีบไปแล้วน้อง
รอแม่อยู่นั่นนะอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งพากันลงมาเพื่อนกลับกันหมดหรือยัง
พี่จะโดนฆ่า
กลับแค่ของขวัญ
พี่จะโดนฆ่าแล้ว
โอเครอแม่อยู่นั่นแม่ซื้อของ
ลง
ว้า
ให้ลุงก่อนแป๊บเดียว
ไปได้ไหมลงไปได้ไหมลงไปได้ไหม
ลุงจะลงมาทำไมลูก
หยุด
นะนะ
ไปกระโดดลงไปเลย
ฮะ
จะลงไปได้ไหมลงไปเล่นกับ
เอาประเทศก็อยู่นั่นไม่ใช่บอก
ใช่
เออรอแม่อยู่นั่นแหละแป๊บเดียวสิบนาที
โอเคป้าอาโอเค
เอออย่าพากันดื้อล่ะ
ได้สบายสบาย
โอเคป้าอาโอเค
เลยนะ น้องปุณน่ะนั่น นั่นบัง นั่นขึ้นข้างบน อยู่นี่เอง มาลงไป บ๊ายบายน้องปุณน้องปุณเห็นประเทศบ๊ายบายด้วย
ที่อ่า สนามบิน ไป วันนี้เล่นพอแล้วเล่นจนค่ำเลยหัวเปียกหมดเลย
เล่นกับน้องปุณกับของเล่นกับน้องปุณเนี่ยสนุกน้องปุณตอนนั้นน้องปุณโดนบอลโดนตาประเช
เจ็บอะไรนะ
แม่ครับตอนนั้นน่ะน้องปุณโดน
ล่ะ
บอลโดนใส่หน้าบอเช่เลย ตอนนั้นน่ะ
อืมก็ระวังต้องระวังนะเจ็บ
บอเช่ไม่เจ็บ ไปกลับต่อ โอ๊ยตกใจ
ไหนอะ
มันไม่ร้านอาหาร
หวายรถตุ๊กตู่
เกินตุยมุ้ย
อืมเป็นจริง นู้นรถเราอยู่ลานไกลๆ
ไกลมากเหมือนที่เราเคย
เพราะว่า
เหมือนที่เราเคยจอด
เราไม่มีที่จอด
อืม
เราก็ต้องไปไกลๆแต่ว่ามันก็สว่างอยู่หรอกเพราะว่าเขาติดไฟ
ไหนลิฟต์อ๋อลิฟต์อยู่นี่ โอ้เสียงดัง
สว่าง สว่างสว่าง โอ้ย พักแหละ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย